จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายธรรมดาคนหนึ่งมีหน้าตาเหมือนกับเจ้าพ่อสุดอันตราย ที่ทางอินเดียต้องการจับตัวมากที่สุด สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องเพื่อนยาก ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สิททูชายหนุ่มวัยกลางคนธรรมดาธรรมดา หลังจากที่แม่จัดหาสาวสวยมาให้ดูตัว เขาก็มาดื่มฉลองกับน้าด้วยความดีใจ แต่หลังจากที่ดื่มจนเมาได้ที่น้าของสิททูก็ได้ไปมีเรื่องกับโต๊ะอื่นเพราะเขาทักคนผิด โดยแทนที่เขาจะยอมรับว่าเขาทักคนผิด เขากลับโวยวายและยืนยันว่าชายคนนั้น คือคนที่เขารู้จักและสนิทด้วยมากๆ จนไม่มีทางทักผิดคนอย่างแน่นอน โดยหลังจากที่เถียงกันอยู่สักพักน้าของสิททูก็ได้พิสูจน์ให้เห็น ว่าเขาไม่ได้เมาจนหลงลืมจำคนผิด โดยการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โดยให้บริกรเป็นคนมายืนยัน แต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไง คนที่ถูกทักก็ยังบอกว่าไม่รู้จัก แถมในตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ค่อยพอใจแล้ว ทางด้านสิททูเลยต้องลากตัวน้ากลับโต๊ะ ไม่นานหลังจากนั้น ลูกค้าคนหนึ่งก็ได้เข้ามาบอกว่าน้าของสิททูไม่ได้จำคนผิด เพราะชายคนนั้นอาจจะหน้าเหมือนกับคนที่น้ารู้จัก เนื่องจากในโลกใบนี้ มีคนที่หน้าเหมือนกันราวกับเป็นฝาแฝด แต่เพราะพวกเขาเหล่านั้นอาจจะอยู่กันคนละมุมโลก พวกเขาเลยยังไม่รู้ตัว จนกระทั่งมีเว็บไซต์หนึ่งถูกสร้างขึ้นมา มันเป็นเว็บที่มีไว้ตรวจหาคนที่หน้าเหมือนกัน ซึ่งเมื่อสิททูได้รู้เรื่องนี้ เขาก็รู้สึกทึ่งมากๆ กับการที่คนสองคนจะหน้าเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเลย หลังจากที่ได้รู้ข้อมูลเรื่องคนหน้าเหมือน ทุกคนก็คลายความสงสัย เรื่องที่น้าของสิททูทักคนผิด แต่ความสงสัยของสิททูมันก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเขาก็ไม่รอช้า รีบเข้าเว็บไซต์คนหน้าเหมือน เพื่อไขข้อสงสัยว่าบนโลกใบนี้ มีคนหน้าเหมือนกับเขาหรือเปล่า แต่ผลการค้นหาในตอนนั้น กลับไม่พบบุคคลที่หน้าเหมือนเขาเลย แม้ก่อนหน้านี้ แม่ของสิททูได้จัดหาหญิงสาวให้ แต่หลังจากการดูตัวในครั้งก่อน ครอบครัวฝ่ายหญิงก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย ซึ่งสิททูก็ร้อนใจกลัวไม่ได้แต่ง จนเผลอกินผัดบวบที่เขาแพ้ แต่ก็ยังดีที่ครอบครัวช่วยเขาไว้ได้ทัน โดยความจริงแม่ของสิททูก็รู้อยู่แล้วว่าลูกแพ้บวบ แต่ที่เธอทำแล้วทำอีก และยังจะทำเมนูนี้ต่อ เป็นเพราะสิททูขอให้ทำ เนื่องจากมันเป็นเมนูโปรดของพ่อ ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสิททูเป็นคนที่รักและผูกพันกับครอบครัว โดยเฉพาะน้องสาวที่สิททูชอบแกล้งเล่นจนสนิทกันมากๆ ในวันหนึ่งอยู่ๆสิททูก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนว่าเว็บไซต์ตรวจพบคนที่หน้าเหมือนเขา ซึ่งเมื่อเขาไปตรวจดู เขาก็พบว่ามีคนที่หน้าเหมือนเขาจริงๆ โดยหลังจากนั้นสิททูก็รีบโทรไปทักทายและแนะนำตัว ซึ่งชายคนนั้นก็มีชื่อว่ามันจู เขาเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่บังกะลอ โดยหลังจากที่ได้ทำความรู้จัก ทั้งสองคนก็นัดมาเจอตัวกัน ซึ่งพวกเขาก็ดูตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เจอคนที่หน้าเหมือนตัวเองราวกับแฝด ในคืนนั้นอยู่ๆก็มีสายปริศนาโทรเข้ามากลางดึก แล้วก็พูดถึงเรื่องคนหน้าเหมือน พอสิททูเข้าไปดูเว็บไซต์อีกครั้ง เขาก็ได้รู้ว่ายังมีอีกคนที่หน้าเหมือนกับเขามากๆ ชายคนนั้นมีชื่อว่าไมเคิล โดยหลังจากที่ไมเคิลได้รู้ว่าสิททูกับมันจูนัดเจอกัน เขาก็บอกว่าเขาจะไปด้วย เพราะเขาเองก็ตื่นเต้นดีใจมากๆ จนอยากจะเจอคนที่หน้าเหมือนเร็วๆ ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งสามก็นัดมาเจอกันตามสถานที่นัดหมาย ซึ่งเมื่อสิททูกับมันจูมาเจอตัวกันเป็นๆพวกเขาก็ยิ่งรู้สึกทึ่งมากขึ้นเพราะมันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังส่องกระจกส่วนทางด้านน้าของสิททูเขาก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดกันจะมีใบหน้าที่เหมือนกันมากขนาดนี้ยิ่งเมื่อไมเคิลมาถึงน้าก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกเพราะมันไม่ใช่แค่สองแต่มีคนที่หน้าเหมือนกันถึง3คนซึ่งก็ยังดีที่แต่ละคนมีนิสัยและการแต่งตัวที่ต่างกันมากๆโดยทางด้านสิททูดูเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษโดดเด่นเหมือนกับมันจูที่ดูเป็นผู้ชายเนิร์ดๆซื่อๆตามภาษาโปรแกรมเมอร์ซึ่งนั่นก็ต่างจากไมเคิลที่ดู bad bad เข้มๆจนน่ากลัวหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันอย่างสนุกสนานและเนื่องจากพวกเขามีหน้าตาเหมือนกันมันเลยทำให้พวกเขารู้สึกผูกพันราวกับเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจูเขาเป็นคนที่ดีใจมากที่สุดกับการได้มาเจอกันในครั้งนี้เพราะมันจูสูญเสียพี่ชายไปตั้งแต่ยังเด็กเขาเลยโหยหาความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสิททูจะยินดีกับการเป็นพี่ชายให้มันจูส่วนทางด้านไมเคิลก็ดูพอใจอยู่ไม่น้อยแต่เขาก็ไม่ได้พึงพอใจกับความสัมพันธ์และความไว้ใจที่มีให้เพราะความจริงแล้วเขาคือเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่ทางอินเดียต้องการตัวมากที่สุดซึ่งไมเคิลก็เป็นเจ้าพ่อที่โหดเหี้ยมมากๆเขาฆ่าได้ทุกคนโดยไม่สนเพศหรืออายุและฆ่าได้ทุกเมื่อทุกเวลาโดยไม่สนศีลธรรมจนเขาถูกขนานนามว่าฝันร้ายของความมั่นคงอินเดียเจ้าพ่อผู้ค้าความตายซึ่งไมเคิลก็เป็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเงินและธุรกิจมืดของเขาโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นถึงขั้นที่เขาพูดออกมาว่าถ้าเอเลี่ยนบุกมาถล่มโลกเขาก็พร้อมจะขายอาวุธให้เอเลี่ยนซึ่งนอกจากความโหดเหี้ยมผิดมนุษย์แล้วไมเคิลก็ยังมีความฉลาดในระดับอัจฉริยะจนหน่วยสืบสวนแห่งชาติตามจับเขาไม่ได้เลยดังนั้นการที่คนอย่างไมเคิลมาใช้ชีวิตอยู่กับสิททูและมันจูมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเขากำลังจะมีแผนชั่วอะไรบางอย่างเช้าวันต่อมาในระหว่างที่สิททูลงไปซื้อเหล้าเขาก็บังเอิญเจออิชิกาหญิงสาวคนที่แม่หามาให้แต่งงานแต่ทันทีที่เธอเห็นว่าเป็นสิททูเธอก็เดินหนีไปอย่างไม่สบอารมณ์ส่วนทางด้านสิททูก็ดูเศร้าๆจนไมเคิลเขาไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้าของสิททูเลยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่อิชิกาปฏิเสธการแต่งงานสิททูก็พยายามไปตามตื้อและถามหาเหตุผลซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับมาว่าคนที่จะมาเป็นสามีของเธอต้องมีคุณสมบัติ3อย่างคือ 1ต้องเป็นคนที่มีพละกำลังเหลือล้นเพราะเธอรู้ดีว่าผู้ชายส่วนใหญ่ทำงานหนักจนไม่เหลือพลังมาใช้กับภรรยาส่วนคุณสมบัติข้อที่2ก็คือต้องเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันอย่างเช่นต้องทำงานและดูแลลูกเมียไปพร้อมๆกันส่วนคุณสมบัติข้อสุดท้ายคือต้องเป็นคนที่รวดเร็วว่องไวสามารถมาช่วยเหลือเธอได้ทันทุกเวลาซึ่งเมื่อสิททูได้ฟังเหตุผลของอิชิกาเขาก็หมดหวังที่จะได้แต่งงานกับเธอเพราะคงมีแค่ซุปเปอร์ฮีโร่เหนือมนุษย์เท่านั้นที่สามารถมีคุณสมบัติตามที่เธอต้องการได้แต่เมื่อไมเคิลได้ฟังเรื่องทั้งหมดนี้เขาก็ได้บอกกับทุกคนว่าเรื่องปาฏิหาริย์แบบที่เป็นไปไม่ได้แบบนั้นมันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้โดยแผนการของไมเคิลก็คือการแปลงโฉมตัวเขากับมันจู ให้เหมือนกับสิททูแบบเป๊ะๆหลังจากนั้นพวกเขาก็ทยอยวิ่งสวนกับอิชิกาที่สวนสาธารณะเพื่อทำให้เธอเข้าใจว่าสิททูมีพละกำลังเหลือล้นจนสามารถวิ่งรอบสวน3รอบได้ในเวลาอันสั้นแถมยังดูไม่หอบเหนื่อยเลยสักนิดแต่หลังจากนั้นเพื่อนของอิชิกาก็ได้เข้ามาเตือนว่าสิททูอาจจะเล่นตุกติกก็ได้อิชิกาเลยวางแผนทดสอบอีกครั้งด้วยการจ้างโจร3คนเพื่อมาขโมยของ3อย่างจากเธอได้แก่กระเป๋าโทรศัพท์และสร้อยทองแต่ก็โชคดีมากๆที่ก่อนหน้านี้สิททูเคยแอบตามอิชิกาเพื่อจะจีบเธอซึ่งเมื่อมีผู้ชายเข้ามาจีบเธอก็มักจะถามคำถามว่าถ้าฉันถูกขโมยกระเป๋าโทรศัพท์และสร้อยทองคุณจะเลือกวิ่งตามไปเอาของชิ้นไหนคืนซึ่งพวกผู้ชายที่เข้ามาจีบก็พอจะรู้ว่ามันเป็นคำถามทดสอบทัศนคติพวกเขาเลยตอบพร้อมให้เหตุผลบางคนก็ตอบว่าเลือกกระเป๋าเพราะในนั้นมันมีเครื่องสำอางบางคนก็ตอบสร้อยทองเพราะมันเป็นของล้ำค่าแต่สุดท้ายเธอก็ไม่พอใจกับคำตอบสองคำนั้นสิททูที่แอบดูอยู่เลยคิดว่าของสำคัญสำหรับเธอคือโทรศัพท์แต่พอมีผู้ชายเลือกคำตอบนี้อิชิกากลับยังไม่พอใจอยู่ดีซึ่งนั่นก็ทำให้สิททูได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่อิชิกาต้องการได้คืนคือของทั้งหมด3อย่างดังนั้นเมื่ออิชิกาจัดฉากการถูกขโมยของสิททูเลยให้มันจูกับไมเคิลมาช่วยเพื่อไล่ตามเอาของ3อย่างคืนให้เธอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอประทับใจและเปิดใจทำความรู้จักกับสิททูเพื่อสานความสัมพันธ์ไปสู่ประตูวิวาห์ในอนาคต
รู้หรือไม่ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนต่อเดือน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่ @dr888y
หลังจากที่ช่วยกันจีบอิชิกาสำเร็จสิททูก็ชวนไปกินเลี้ยงขอบคุณที่บ้านแต่ไมเคิลกลับปฏิเสธแถมก็ยังตัดสินใจไปพักอยู่คนเดียวที่โรงแรมซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนของเขาเพราะหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่สืบสวนก็แอบตามมาซึ่งไมเคิลที่รู้ตัวอยู่แล้วก็ได้ใช้โอกาสนี้ฆ่าเจ้าหน้าที่สืบสวนและหลังจากนั้นเขาก็โทรไปบอกใครบางคนว่ากับดักได้ผลได้เวลาเริ่มแผนการแล้วตัดฉากไปที่สิททูหลังจากที่เขากับอิชิกาสารภาพรักกันไม่นานหลังจากนั้นงานมั่นของพวกเขาก็ถูกจัดขึ้นอย่างอบอุ่นในขณะเดียวกันทางการอินเดียก็กำลังเร่งตามสืบเกี่ยวกับการตายของเจ้าหน้าที่สืบสวนจนในที่สุดพวกเขาก็เจอไมเคิลในกล้องวงจรปิดที่โรงแรมซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความตั้งใจของไมเคิลที่จงใจเดินไปให้กล้องเห็นเพราะแผนการที่แท้จริงของเขาก็คือการทำให้ทางการจับผิดตัวโดยใช้ประโยชน์จากความหน้าเหมือนในคืนนั้นทีมปฏิบัติการได้บุกไปยังที่ซ่อนตัวของไมเคิลแต่เจ้าหน้าที่แทบทุกคนก็ถูกเล่นงานจนเละด้วยฝีมือการต่อสู้ที่สุดยอดของไมเคิลโดยหลังจากนั้นเขาก็จงใจหนีไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกทีมปฏิบัติการยิงและจับตัวไปได้เช้าวันต่อมานารีบเข้ามาปลุกสิททูตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาบอกเรื่องสำคัญว่าเมื่อคืนไมเคิลถูกตำรวจจับตัวไป แต่เมื่อสิทธูเปิดทีวีดูข่าว เขาก็รู้ได้ว่าคนที่ถูกจับไม่ใช่ไมเคิลแต่เป็นมันจู เพราะมันจูมีนิ้วมือ 11 นิ้ว ซึ่งเมื่อสิทธูนึกย้อนกลับไป เขาก็จับพิรุธต่างๆของไมเคิลได้ ทั้งการไม่ยอมถ่ายรูป และการที่เขาเลือกไปอยู่โรงแรมคนเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้สิทธูมั่นใจว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นแผนการของไมเคิล แต่ก็ยังโชคดีที่แผนการของไมเคิลยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะตำรวจที่เป็นคนของเขาดันยิงปิดปากมันจูไม่สำเร็จ ตำรวจคนนั้นเลยต้องหาโอกาสเข้ามาขู่ ให้มันจูยอมถูกจับในฐานะเจ้าพ่อค้ายา โดยใช้ชีวิตของคนในครอบครัวเป็นตัวประกัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้มันจูกลัวมากๆ จนเขาไม่กล้าบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ ตัดฉากไปที่สิทธู หลังจากที่ได้รู้ความจริง เขาก็พยายามหาทางช่วยมันจู แม้น้าของเขาจะเตือนและห้าม ไม่ให้ไปขัดขวางคนที่น่ากลัวอย่างไมเคิล แต่ทางด้านสิทธูก็ไม่สนใจ เพราะเขาอยากช่วยมันจูให้ได้ ในฐานะที่เขาเป็นเหมือนพี่ชายของมันจู โดยหลังจากนั้นสิทธูก็ได้ติดต่อกับมันจูผ่านทางหูฟังไร้สาย ที่พยาบาลแอบเอาเข้าไปให้ใช้ในห้องน้ำ โดยหลังจากที่ได้คุยกัน สิทธูก็ได้รู้ว่ามีคนของไมเคิลแฝงตัวอยู่ในทีมตำรวจสืบสวน และที่สำคัญคือความจริงแล้ว เป้าหมายของไมเคิลไม่ใช่มันจู แต่เป็นสิทธู เพราะก่อนที่จะแยกย้ายกันในคืนนั้น มันจูกับสิทธูหยิบโทรศัพท์สลับกันไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ไมเคิลก็ได้โทรเข้าโทรศัพท์ของสิทธูแล้วก็บอกให้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันจูก็ทำตามโดยไม่ได้เอะใจอะไร จนในที่สุดเขาก็ถูกยิงและถูกจับ โดยในตอนนี้ไมเคิลก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ถูกจับคือมันจู เขาเลยไปสวมรอยอยู่ที่บ้านของสิทธู แต่ถึงอย่างนั้นสิทธูก็ไม่ได้เข้าไปเปิดเผยตัวตน ว่าเขาคือสิทธูตัวจริงเสียงจริง เพราะเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัว อีกทางเขายังถือโอกาสนี้แอบสืบและเคลื่อนไหวอย่างลับๆ แต่แผนนี้มันต้องใช้ความอดทนมากๆ เพราะเขาต้องทนเห็นภรรยาสาวสวยใกล้ชิดกับอาชญากรที่น่ากลัว
ถ้าอยากลงทุนและหวังผลตอบแทนดีมีกำไร เราแนะนำคุณได้ เพียงแค่คุณ add ไลน์มาที่ @dr888y รับรองไม่ผิดหวัง
แถมสายตาที่ไมเคิลมองอิชิกา มันก็เต็มไปด้วยความต้องการสุดชั่วร้าย ในอีกไม่นานนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนแห่งชาติ ก็จะย้ายตัวมันจูไปที่สำนักงานใหญ่ที่เดลี สิทธูเลยวางแผนว่าจะสลับตัวมันจูกับไมเคิลในระหว่างการเคลื่อนย้ายตัวไปเดลี แต่ก่อนอื่น สิทธูจะต้องรู้แผนและการเคลื่อนไหวของไมเคิลซะก่อน เขาเลยให้นาแซงทำเป็นไม่รู้เรื่อง เพื่อที่จะได้เข้าไปพูดคุยและล้วงข้อมูล แต่สุดท้ายนาก็ไม่มีโอกาส เพราะอิชิกามาชวนไปงานแต่งเพื่อนซะก่อน ซึ่งนั่นก็เปิดโอกาสให้ไมเคิลได้ลิ้มลองความบริสุทธิ์ของอิชิกา แต่ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าไมเคิลคือสิทธูตัวปลอม เธอก็ยังไม่เปิดโอกาสให้ เพราะเธออยากให้แต่งงานกันก่อน ตัดฉากไปที่สิทธูเขาได้ตามมาดูแลอิชิกาอยู่ห่างๆ ซึ่งเมื่อมีโอกาสเขาก็สวมรอยเข้าไปหาเธอแทนที่ไมเคิล โดยในระหว่างที่เขาขับรถไปส่งที่งานแต่งเพื่อน เขาก็มัวแต่เคร่งเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนทำให้อิชิกาเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นเพราะเธอปฏิเสธกิจกรรมบนเตียง เธอเลยให้สัญญาว่าหลังจากกลับไปที่โรงแรม เธอจะยอมทำตามทุกอย่าง ซึ่งเมื่อสิทธูได้ยินแบบนั้น เขาก็ยิ่งกลัวและเป็นกังวลมากๆ จนเขาตัดสินใจว่าจะบอกความจริง แต่ทันใดนั้น เพื่อนของอิชิกาก็ได้เข้ามาชวน ให้เธอไปร่วมงานเลี้ยงของกลุ่มสาวๆหลังจบงาน ซึ่งนั่นก็จะทำให้อิชิกา ไม่ต้องกลับไปอยู่กับไมเคิล2 ต่อ 2 ทางด้านสิททูเลยตัดสินใจว่าจะยังไม่บอกความจริงตอนนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ไมเคิลก็ตามมาถึงที่งานแต่ง ทางด้านสิททูเลยต้องแกล้งทำตัวเป็นมันจู เพื่อให้ไมเคิลยังเข้าใจว่าคนที่ถูกจับคือสิททู แต่ถึงแม้สิททูจะแสดงเป็นมันจูได้อย่างแนบเนียน ไมเคิลก็ยังไม่เชื่อง่ายๆ ซึ่งเขาก็ดึงมือของสิททูออกมาดู แต่สิททูก็ฉลาดและรอบคอบมากพอ ที่จะทำนิ้วงอกปลอมมาหลอกไมเคิล ไม่นานหลังจากนั้น สิททูก็สืบเจอความผิดปกติ จากการที่มีเงินเข้าบัญชีธนาคารของเขา ส่วนน้าก็เจอเศษเอกสารสมัครวีซ่าที่ถูกทำลายและซุกซ่อนเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้สิททูได้รู้ว่าไมเคิลกำลังจะใช้ตัวตนของเขาเพื่อที่จะหนีออกนอกประเทศ ตัดฉากไปที่พ่อของสิททู ในระหว่างทานมื้อเช้า เขาก็หันไปเห็นจานข้าวที่ไมเคิลกินเหลือ ว่ามันมีผัดบวบอยู่ในจาน แต่เขากลับไม่มีอาการแพ้อะไรเลย ซึ่งพ่อก็รู้ได้ทันทีว่านั้นไม่ใช่ลูกชายของเขา เพราะสิททูเป็นคนที่แพ้บวบรุนแรง แต่หลังจากที่พ่อรู้ความจริงได้ไม่นาน ทางด้านไมเคิลก็รู้ตัวว่าถูกจับได้ แต่เขาก็ยังทำตัวตามปกติ ราวกับว่าเขามีแผนอันสุดฉลาดเตรียมรับมือเอาไว้แล้ว ส่วนทางด้านพ่อ เขาก็ไม่ได้ผลีผลามทำอะไร เพราะเขารู้ดีว่าไมเคิลเป็นบุคคลอันตราย โดยหลังจากนั้นเขาก็หาทางติดต่อกับลูกชายตัวจริง ผ่านทางน้องชายของเขา ซึ่งเมื่อพ่อได้เจอสิททูพ่อก็ได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด และเพื่อไม่ทำให้แผนของสิททูพัง พ่อก็จำต้องทำตัวให้เป็นปกติ แต่นั่นก็ทำให้ไมเคิลที่รู้ตัวแล้ว สงสัยว่าทำไมจนป่านนี้พ่อของสิททูยังไม่เปิดเผยความจริง และด้วยความฉลาดของไมเคิลมันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าที่พ่อสิททูยังทำตัวตามปกติ อาจเป็นเพราะพ่อไปเจอลูกชายตัวจริงมาแล้ว ไมเคิลเลยโทรไปถามลูกน้อง ว่าคนที่ถูกจับตัวไปมีนิ้วมือ 11 นิ้วหรือเปล่า พอลูกน้องบอกว่าใช่ ไมเคิลก็มั่นใจแล้วว่าคนที่ถูกจับไปคือมันจู เช้าวันต่อมา พ่อของสิททูชวนทุกคนออกไปซื้อสร้อยแต่งงาน เพื่อล่อให้ไมเคิลออกไปข้างนอกตามแผนของสิททู ซึ่งทางด้านไมเคิลก็รู้ดีว่ามันเป็นแผน แต่เขาก็ยังยอมออกไปด้วย ในขณะเดียวกันนั้น มันจูก็กำลังถูกควบคุมตัวออกจากโรงพยาบาล เพื่อย้ายตัวไปสำนักงานใหญ่ที่เดลี ซึ่งสิททูก็จะใช้โอกาสนี้สลับตัวมันจูกับไมเคิลตามแผนที่เขาได้เตรียมไว้เป็นอย่างดี โดยเขาจะให้พ่อฉีดยาสลบใส่ไมเคิลเพื่อให้การสลับตัวทำได้ง่าย
ถ้าคุณมองหาช่องทางการทำเงิน หรืออยากมีตังค์ใช้ไม่ขาดมือ เรามีสิ่งดีๆ มาแนะนำให้คุณ เพียงแค่คุณแอดไลน์หาเราที่ @dr888y แล้วคุณจะสนุกไปกับมัน
แต่ทันใดนั้นไมเคิลก็เปิดเผยตัวตน พร้อมทั้งจับทุกคนไว้เป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้สิททูไปตายในฐานะไมเคิล ซึ่งทางสิททูก็จำต้องยอมทำตามที่บอก เพราะเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้น เขาเลยเตรียมแผนสำรองเอาไว้ โดยหลังจากที่เขาช่วยมันจูมาได้ เขาก็แว้นมอไซค์หนีตำรวจ เพื่อไปช่วยทุกคนในครอบครัว แถมเขายังเข้าไปสู้และฉีดยาสลบใส่ไมเคิลเพื่อให้ตำรวจมาจับตัวไปตามแผน แต่ถึงอย่างนั้น บุคคลอันตรายอย่างไมเคิลก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์แม้ถูกควบคุมตัวอย่างแน่นหนา เขาก็ยังหาทางถล่มเจ้าหน้าที่จนเละ อีกทั้งเขายังสามารถหลบหนีไปได้ ซึ่งหลังจากนั้นไมเคิลก็บุกไปล้างแค้นโหด โดยเริ่มจากการฆ่าน้าของสิททู จากนั้นเขาก็พยายามไล่ล่าฆ่ามันจู แต่ก็ยังโชคดีที่สิทธูตามมาช่วยเอาไว้ได้ทัน โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็เข้าสู้กันอย่างดุเดือด จนสุดท้ายแล้วไมเคิลก็ถูกสิทธูยิงตายคาที่ เป็นอันปิดฉากเจ้าพ่อค้ายาที่ทางการอินเดียต้องการตัวมากที่สุด หลังจากเรื่องเลวร้ายทั้งหมดจบสิ้นลง สิทธูก็ได้แต่งงานกับอิชิกาอย่างมีความสุข แต่ในระหว่างที่พวกเขานอนจับมือกันในคืนแรก เว็บไซต์ก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า พบบุคคลที่หน้าเหมือนสิทธูอีกคน ตัวตนของบุคคลอาจไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา อาจไม่ได้อยู่ที่ DNA หรือลายนิ้วมือ แต่อยู่ที่นิสัยใจคอและความทรงจำในความสัมพันธ์ เหมือนอย่างที่พ่อแม่ สามารถแยกลูกฝาแฝดออกว่าใครเป็นใคร แม้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าคนที่หน้าเหมือนมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ